โม โมคะพี่จินนี่มาหานะ พี่จินนี่มาเยี่ยมเยือนเป็นที่ที่โมโม่ เป็นที่สุดท้ายของโมโม่ค่ะ ที่นี่เป็นที่สุดท้ายของโมโม่วันนี้พาจินนี่มาเยี่ยมเขาค่ะ <laughs> เออเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ <laughs> เออพาน้องเขามาหากันค่ะ เขาผูกพันกันมาก สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราอยู่กันที่นี่ค่ะสวนสนประดิพัทธ์ค่ะ พาอลันตากับจินนี่มาเที่ยว <laughs> มาเที่ยวที่นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ตอนเย็นนะคะเนี่ยประมาณช่วงนี้ประมาณ เกือบเกือบจะ5 โมงครึ่งแล้วค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ทีนี้เขาอายุย่าง 18 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ เรียกไงว่าโมโม่โมโม่เนี่ยเป็นน้องของจินนี่ที่เคยเลี้ยงคู่กันมาค่ะ ตอนโมโม่ตายอะค่ะ ก็เอากระดูกโมโม่มาลอยอังคารที่นี่ <laughs> ก็เลยถือโอกาสพาจินนี่มาเยี่ยมสถานที่ค่ะ เพราะว่าเขาอายุมากแล้ว <laughs> เขาอายุมากแล้วค่ะ ก็เราคิดว่าเออเนาะถ้าเกิดมันมีอะไรเราจะได้ไม่เสียใจ <laughs> เพราะว่าที่นี่เป็นที่สุดท้ายของโมโม่ค่ะ ที่พาโมโม่มาแล้วก็ ก็อยากให้เขาได้มีโอกาสได้เจอกันเนาะเราไม่รู้หรอกค่ะ <laughs> เราไม่รู้ แต่ว่าเราคิดเอาเองว่าเอออย่างน้อยๆเราก็ทำหน้าที่เนาะเราก็ทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ว่างั้นเถอะ <laughs> เพราะว่า คือโมโม่กับจินนี่อ่ะตอนที่เขามาอยู่ด้วยกันน่ะนะคะ เขาชอบมากเขาชอบทะเล โดยเฉพาะที่นี่พามาบ่อยมากเลยค่ะสวนสนประดิพัทธ์ พาน้องมาเที่ยวบ่อยมาก แล้วก็เขาก็วิ่งจับปูค่ะ <laughs> จับปูไล่นกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนม้าวิ่งเหมือนม้า เห็นแล้วก็เนาะ คือยามที่เขามีความสุขอะค่ะ เราก็รู้สึกได้ว่าเออเนาะเราสุขใจไปกับเขาอะค่ะ เลี้ยงเขาก็เหมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นน้องหมา <laughs> เนาะคนเลี้ยงหมาน่าจะเข้าใจกันเนาะอารมณ์แบบนี้ค่ะ <laughs> วันนี้ทะเลแบบโอ้โหแบบเยี่ยมเลยค่ะ <laughs> ด้านหลังพระอาทิตย์กำลังจะตก <laughs> ด้านหลังอะค่ะ <laughs> สวยงามมากเลย พอดีน้องกิ๊ฟกับลันตาจินนี่เดินไปไกลมาก <laughs> เดินตามเขาค่ะ ลืมเอาถุงพลาสติกมา เพราะว่าปกติแล้วถ้าพาน้องหมาออกนอกบ้านก็คือสิ่งหนึ่งที่ต้องพกก็คือถุงพลาสติกอะค่ะ ถุงพลาสติกเพื่อที่จะเก็บ เนาะน้องเขาบางทีเขาก็ไปปล่อย <laughs> ของเสียอะไรเงี้ยเราต้องเก็บ <laughs> ต้องมีหน้าที่ในการเรียกง่ายว่าตามเก็บ รับผิดชอบต่อสังคมเนาะไม่มีใครที่จะชอบของแบบนี้ฉะนั้นเมื่อเราคิดจะพาเข้ามาสู่สังคมเราก็ต้องดูแลสังคมด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่เตือนใจตัวเองตลอดค่ะ <laughs> แล้วก็ อันนี้ค่ะ น้ำน่าเล่นมากเลยวันนี้คนเยอะค่ะ <laughs> คนมาเที่ยวกันเยอะนี่น้องเขาเดินมาไกลมากเลย เห็นน้องกิฟกับลันตาไกลๆนู่นน่ะ <laughs> ต้องเดินตามเขา <laughs> ไกลมากเลยค่ะ <laughs> ก็ เดินตามเข้าไป <laughs> ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะกำลังใจให้ทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ทุกๆการคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย เนาะชาว YouTube เนี่ยไม่ทิ้งกันจริงๆเลยค่ะ เนาะ <laughs> รวมทั้งผู้ติดตามนะคะที่ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะถ้าว่าไปแล้วอ่ะ คือ รู้สึกอบอุ่นค่ะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพที่ดีเนาะรักษาเนื้อรักษาตัวให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกท่านร่ำรวย <laughs> นะร่ำรวยเงินทอง มีความสุขค่ะเนาะพบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีที่ชี้ขุมทรัพย์นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวยังไงเราก็มาพบกันเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราออกไปไหนมาไหนได้แล้วก็ ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ก็แต่ว่ายังดูแลสุขภาพนะคะ หมายถึงว่าเราก็ต้องการ์ดไม่ตกเนาะ <laughs> ก็ถือโอกาสนี้ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลันตาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเจอกันพอดีเลย มาเจอกันพอดีเลย <laughs> พาจินนี่มาด้วย พาลันตามาด้วย อยู่ไหนลันตาอยู่ไหน <laughs> หลีกทางให้ลันตาหน่อย <laughs> ลันตาบ๊ายบาย บ๊ายบายลูก <laughs>